Zoom in นะคะวันนี้ไฮไลท์จะอยู่ที่การ zoom in งบประมาณด้านการศึกษาของไทยนะคะหลังจากที่ร่างพรบงบประมาณรายจ่ายปี 2558 นั้นผ่านในวาระแรกเมื่อวานนี้นะคะส่วนที่น่าสนใจคือการจัดสรรงบประมาณลงไปที่ทางภาคของการศึกษาซึ่งก็เป็นหนึ่งในวาระสำคัญในการขับเคลื่อนและการปฏิรูปประเทศไทยนะคะเราดูงบประมาณโดยภาพรวมก่อนนะคะหลังจากที่ได้ผ่านการพิจารณาในวาระแรกไปแล้วเมื่อวานนี้งบประมาณรายจ่ายของปี 2558 ค่ะตั้งกรอบวงเงินเอาไว้ 2.575 ล้านล้านบาทนะคะก็คือขยับขึ้นมาเล็กน้อยนะคะประมาณ 2% สำหรับการตั้งงบในแง่ของรายได้นะคะ 2.32 ล้านล้านบาทนะคะก็เพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยประมาณ 2%แล้วก็ยังมีงบประมาณเรื่องของภาษีแต่ว่าปีนี้ก็ตั้งเป็นงบขาดดุลเท่ากับปี 2557 นะคะก็คือ 250,000 ล้านบาทจากงบรวม 2.57 ล้านล้านนะคะสิ่งที่เจาะลงไปนะคะสำหรับภาพรวมของการใช้จ่ายงบประมาณก็จะเห็นนะคะว่าหน่วยงานที่ได้รับการจัดสรรงบประมาณมากที่สุดก็คือกระทรวงศึกษาธิการนั่นก็คือการจัดสรรงบลงไปสู่ภาคของการศึกษานะคะกระทรวงศึกษาธิการนั้นได้รับการจัดสรรงบประมาณสูงสุดนะคะประมาณ 500,000 กับอีก 2,245 ล้านบาทนะคะตัวเลขนั้นก็ถือว่าเพิ่มขึ้นมาประมาณ 4% นะคะเมื่อเทียบกับงบของปีที่แล้วซึ่งการจัดสรรงบถึง 5.02 แสนล้านบาทนั่นเองนะคะก็ถือว่าเป็นสัดส่วนที่สูงที่สุดนะคะเมื่อเทียบกับงบประมาณด้านอื่นๆอย่างงบกลางสำหรับปีนี้นะคะก็เพิ่มขึ้นมาประมาณ 6.4% อยู่ที่ 360,000 ล้านบาทนะคะกระทรวงมหาดไทย 341,000 ล้านบาทกระทรวงกลาโหม 193,000 ล้านส่วนคมนาคมนะคะที่ต้องไปลงทุนทางด้านเกี่ยวข้องกับโครงสร้างต่างๆที่เป็นโครงสร้างคมนาคมอีกประมาณ 112,000 ล้านบาทซึ่งสิ่งที่เราสนใจก็คืองบที่สูงที่สุดนี้แหละค่ะของกระทรวงศึกษาธิการนั่นหมายความใช่หรือไม่คะว่าการเทงบลงไปที่กระทรวงศึกษาธิการจะทำให้การศึกษาไทยนั้นดีขึ้นหรือว่าเป็นการใส่ใจกับแวดวงการศึกษามากขึ้นเรื่องของการจัดสรรงบลงไปที่กระทรวงศึกษาธิการนะคะเพิ่มขึ้นมาจากปีที่แล้วประมาณ 20,000 ล้านบาทหรือว่าประมาณ 4.15% คิดจากโดยรวมแล้วเนี่ยนะคะก็ถือว่าเป็นสัดส่วนที่สูงถ้างบประมาณโดยรวมทั้งหมด 2.57 ล้านล้านคิดเป็น 100% ก็จะเป็นงบเรื่องของการเทลงไปที่กระทรวงศึกษานี้ก็ประมาณเกือบๆ 20% นะคะสำหรับการจัดสรรของงบประมาณของกระทรวงศึกษาธิการเองเนี่ยนะคะก็มียุทธศาสตร์ในการจัดสรรซึ่งถ้ามองการตามยุทธศาสตร์ของการจัดสรรในแง่ของรายจ่ายเนี่ยนะคะก็จะเป็นการขยายโอกาสทางการศึกษาประมาณ 410,000 ล้านบาทสนับสนุนการศึกษาขั้นพื้นฐานอีก 91,076 ล้านบาทแต่ว่าถ้าจำแนกตามรายจ่ายทางด้านการศึกษานะคะที่เป็นตามชาร์ตที่เราขึ้นให้เห็นนี้นะคะก็จะเป็นการจัดสรรงบส่วนใหญ่ลงไปที่ภาคของการศึกษาก่อนวัยเรียนประถมและก็วัยมัธยมนะคะสัดส่วนก็จะเห็นได้ชัดเลยนะคะว่าสูงอยู่ที่ตัวเลขประมาณ 388,000 ล้านบาทรองลงมาก็จะเป็นระดับอุดมศึกษาค่ะ 98,278 ล้านบาทไม่กำหนดระดับนะคะ 839 ล้านบาท ในบริการสนับสนุนการศึกษาอีก 22,870 ล้าน และยังมีการศึกษาอื่นๆอีก 20,270 ล้านบาท ซึ่งนี่ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจนะคะ เรามีงบการศึกษาสูงมากนะคะ สูงที่สุดของงบประมาณประมาณเกือบ 20% สะท้อนถึงผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาที่ดีใช่หรือไม่นะคะ ในเมื่อทุกวันนี้ถ้าตามข่าวคราวของแวดวงการศึกษาเรายังเห็นผลวิจัยที่ออกมาบอกว่าเด็กไทยใช้เวลาเรียนเกือบจะมากที่สุดในโลกนะคะ ประมาณ 1,200 ชั่วโมงต่อปีนะคะ แต่ว่าผลสัมฤทธิ์ที่ออกมาไม่ว่าจะเป็นในแง่ของคะแนนหรือว่าผลสำรวจทางการศึกษา อันดับของเราก็อยู่ค่อนข้างไปทางล่าง หรือว่าบางอันดับก็รั้งท้ายนะคะ ดังนั้นเรื่องของงบประมาณการศึกษาจะพัฒนาการศึกษาไทยได้อย่างไร นี่เป็นหนึ่งในวาระที่ต้องปฏิรูปซึ่งนา26เกาะติดนะคะ วันนี้เราเจาะลึกแล้วก็ผ่างบทางการศึกษาเพื่อจะมองถึงอนาคตการศึกษาไทยกันเลยนะคะ กับดร.ภูมิศรัณย์ ทองเลี่ยมนาค นักวิจัยจากสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยนะคะ หรือว่า TDRI ค่ะ อาจารย์ภูมิศรัณย์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณนะคะที่วันนี้มาร่วมกันเจาะงบผ่างบนะคะ เห็นงบประมาณของกระทรวงศึกษาธิการสูงมากนะคะเกือบ
ครับผม
20% ของงบประมาณรวมทั้งหมด แต่ว่าผลทางการศึกษาที่ผ่านมา TDRI ศึกษาก็คงจะเห็นนะคะว่าในแง่ที่ผ่านมานั่นเอง ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่นะคะ มีหลากหลายประเด็นที่พูดถึงเรื่องของการศึกษาไทยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของชั่วโมงเรียนนะคะ ต่อปีนี้ปรากฏว่าเราเรียนกันอันดับต้นๆของโลกนะคะอาจารย์คะ
ใช่ครับก็ประมาณ 1,200 ชั่วโมงต่อปี
ต่อปี
ครับผมถ้าเทียบกับประเทศอื่นเนี่ยอย่างประเทศที่อย่างฮ่องกงหรือประเทศที่เขามีการศึกที่คุณภาพการศึกษาดีกว่าไทยหรือญี่ปุ่นอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
เขาจะมีชั่วโมงเรียนเฉลี่ยก็ประมาณแค่สักประมาณ800กว่าชั่วโมงเท่านั้นเอง
ค่ะ เฉลี่ยคือของประเทศที่มีคุณภาพการศึกษาดีนี่ประมาณ 800
ใช่ 800กว่าชั่วโมง
แต่คือเราเรียนเยอะกว่านะคะ เราเรียน
จำนวนชั่วโมงเราเยอะกว่าชั่วโมงอย่างเป็นทางการครับผม
1,200 ชั่วโมงต่อปี ค่ะ อย่างที่ฟินแลนด์นี่ก็ประมาณ 800 กว่าชั่วโมง คือเกือบ 900 ชั่วโมงต่อปี
ครับผม
ค่ะ ก็ถือว่าไม่สูงมาก คือดังนั้น
ไม่สูง
ชั่วโมงเรียนเนี่ยไม่ได้มีผลโดยตรงใช่ไหมคะ กับคุณภาพของเด็กที่จะออกมาว่าเด็กจะฉลาดเด็กจะเก่งหรือไม่ยังไง
ก็อาจจะไม่ได้มีผลโดยตรงมันก็มีปัจจัยหลายอย่างนอกจากแค่ว่าชั่วโมงเรียนแล้วก็ต้องดูว่าคุณภาพของการเรียนการสอนที่เกิดในชั่วโมงนั้นหรือว่าณห้องเรียนนี่เป็นยังไงน่าจะเป็นสิ่งที่สำคัญกว่า
ค่ะ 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 หลากหลายโจทย์ค่ะอาจารย์คะบางคนบอกว่าอาจจะเป็นเพราะตำราหรือเปล่า
ครับผม
เราเน้นเนื้อหานะคะตำรานี่ก็อย่างที่บอกว่าไปเรียนกันตอนนี้คือต้องใช้รถเข็นนะคะ คือไม่สามารถที่จะใส่กระเป๋าได้
ใช่ครับ
หนังสือเยอะเรียนไปหนังสือเรียนเยอะตำราเรียนก็มากเกินไปนะคะ แล้วก็อาจจะไม่กระชับ ไม่ได้เน้นเนื้อหาใจความสำคัญ ไม่บูรณาการกับ สังคมแล้วก็การนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ หรือว่าอาจารย์บรรยายเยอะไป เน้นแต่เรื่องของสูตรของโจทย์ทางเทคนิคนะคะ อาจจะไม่เอื้อให้เด็กได้พัฒนาการทางสมองมากนัก เหล่านี้คือปัญหาที่หลาย ๆ คนพูดถึง อะไรคือปัญหาสำคัญที่สุดของระบบการศึกษาไทยคะ
อ๋อจริงๆมันก็มีหลายปัญหาที่
ค่ะ
ที่ต่อเนื่องที่มันสอดคล้องกันนะครับก็คือจะบอกว่าอันไหนสำคัญที่สุดเนี่ยก็ยัง มันเป็นความเชื่อมโยงกันของหลายๆอัน
ค่ะ
ตั้งแต่เรื่องของปัญหาหลักสูตรที่อาจจะ ยังไม่ได้มีการปรับปรุงมากนักในช่วง10 ปีที่ผ่านมา
หนึ่งหลักสูตร ก็ยอมรับว่ามีปัญหาใช่ไหมคะ
ก็มีปัญหานิดหน่อยไม่ได้เยอะแต่ว่าหมายถึงว่ามันในช่วง10ปีเนี่ยปกติเนี่ย
ค่ะ
แต่ละประเทศเขาก็จะมีการปรับปรุงบ้างเพื่อให้เข้าสู่
ค่ะ
โลกของการทำงานสมัยใหม่ หรือว่าเรื่องของ
แต่ตำราของเรายังคงใช้เมื่อ10
ปัญหา
ปี 20 ปีอาจจะไม่ค่อยได้ปรับปรุง ให้ทันกับยุคกับสมัยมากนักใช่ไหมคะ
ก็เป็นส่วนหนึ่ง ก็เป็นส่วนหนึ่งครับมันมีหลายอย่างอย่างเช่นเรื่องของระบบงบประมาณการจัดสรรงบประมาณไปยังโรงเรียนหรือระบบการศึกษาหรือว่าเรื่องของระบบการวัดผล
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งก็อย่างที่เคยได้ยินอย่างเช่นเรื่องของการทดสอบระดับชาติต่างๆเช่นพวกโอเน็ตอย่างเงี้ยที่นักเรียนเขาบ่นกัน
โอเน็ต ค่ะ
ฮะ
อย่างที่มีข้อสอบออกมาคือเราดูเหมือนกับเป็นเรื่องตลกแต่ก็ดูเป็นตลกร้ายนะคะสำหรับเด็กไทยแล้วก็เรื่องของการศึกษาอาจารย์พูดถึงเรื่องของงบประมาณนะคะตรงนี้ก็น่าสนใจอย่างที่เราบอกไปเราคุยกันเปิดเรื่องของงบประมาณนะคะต่อเนื่องจากการพิจารณางบ
อะไรอย่างนั้น ใช่ก็หลายอย่าง
เราไม่ใช่น้อยนะคะในวงการการศึกษาก็
อ่า ไม่น้อย
สูงที่สุดเลยในการจัดสรรจากงบประมาณทำไมถึงยังไม่เพียงพอทำให้การศึกษาของไทยมีคุณภาพ
ก็จริงๆเนี่ยคืออย่างงบประมาณของกระทรวงนี่ถ้าเกิดสังเกตว่าในช่วง10 ปีที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
งบจะเพิ่มขึ้นประมาณ80กว่าเปอร์เซ็นต์เลย
ค่ะ
คือเพิ่มประมาณ20,000 ล้านได้ตั้งแต่ 10 ปีที่ผ่าน
คือไต่ระดับขึ้นมาเรื่อยๆอย่างจากปี
ไต่ขึ้นมาเรื่อย
46 48 50 52 54 56 กระทั่งว่า
ๆใช่ ใช่
57 58 ก็ยังเพิ่มขึ้นมาอย่างต่อเนื่องงบการศึกษาเราไม่ได้น้อยลงเลยนะคะ
ใช่ ไม่น้อยลงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆก็คือตอนนี้ถ้าเทียบสัดส่วนระหว่างงบประมาณแผ่นดินกับ
ค่ะ ค่ะ
งบของกระทรวงศึกษาเนี่ย
ค่ะ
มีคนบอกว่าของเราเนี่ยประมาณที่สองของโลกด้วยซ้ำไป
ที่ 2ของโลกนะคะ
ครับสัดส่วนของงบนะครับ
ในการใช้จ่ายเงินในวงการการศึกษาแล้วคือผลสัมฤทธิ์เป็นที่เท่าไหร่ของโลกคะ
ใช่ใช่ ผลสัมฤทธิ์ก็ยังไม่ค่อยดีมากนัก
<laughs> ยังไม่ค่อยดีนะคะ
ถ้าเทียบกับผลสัมฤทธิ์ของ
ค่ะ
การผลสัมฤทธิ์ระดับชาติต่างๆเช่นเรื่องของการสอบโอเน็ตหรือว่าการสอบนานาชาติเช่นสอบพีซ่าหรือสอบทีมอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะสอบพิซซ่ากับสอบทีมนี้เป็นการสอบวัดมาตรฐานทางวิชาการ
ว่า ใช่ครับพวกคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์การอ่าน
คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ค่ะ
เทียบกับหลายๆประเทศ
อ๋อค่ะ
ในระดับ การศึกษาขั้นพื้นฐานครับ
ค่ะนี่ก็จะเห็นนะคะว่าคือถ้าเป็นเรื่องงบเรื่องการทุ่มเทเม็ดเงินลงไปเนี่ยนะคะคือเราไม่แพ้ชาติใดในโลกนะคะและอย่างที่อาจารย์ภูมิศรัณย์บอกเราเกือบจะสูงที่สุดสิงคโปร์น้อยกว่าเรานะคะเวียดนามอินโดนีเซียก็เกือบทุกประเทศน้อยกว่าเราไม่ว่าจะเป็นฮ่องกงเกาหลีใต้ที่เขาบอกว่าเด็กเขาเรียนกันหนักๆนะคะญี่ปุ่นที่เคี่ยวมากทางด้านการศึกษางบอยู่แค่นี้เองนะ
คือ ครับอันนี้คือสัดส่วนครับไม่ใช่ตัวเงินที่เป็นเงินจริงๆแต่ก็คือ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแต่ว่าคือสัดส่วนเป็นเปอร์เซ็นต์ต่อภาพงบประมาณรวม
ใช่ใช่มันก็บอกได้ว่าจริงๆรัฐบาลไทยเนี่ยค่อนข้างให้ความสำคัญกับภาคการศึกษา
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ควรที่จะยกย่อง ผมก็
ค่ะ
<laughs> ยกย่องตรงนี้เพียงแต่ว่าการบริหารจัดการเนี่ยการทำยังไงที่จะ
ค่ะ
ใช้งบประมาณที่ทุ่มเทให้มากแล้วทำให้เกิดประสิทธิภาพหรือประสิทธิผลเนี่ย
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นประเด็นที่เราจะต้องมาวิเคราะห์กันว่าเกิดอะไรขึ้นในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาทำไมงบเพิ่มขึ้นแต่ว่า
ค่ะ
คุณภาพของการเรียนหรือว่าคุณภาพของผลสัมฤทธิ์ของนักเรียนไทยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการสอบหรือว่าการ
ค่ะ
จัดอันดับไม่ว่าจะเป็นโดยอันดับนายจ้างหรือภาคธุรกิจต่างๆอย่างที่เราอาจจะเคยได้ยินเรื่องของ
ค่ะ
World Economic Forum ที่บอกว่าจัดอันดับว่าการศึกษาไทยอยู่อันดับ
ค่ะ
8 ของอาเซียนอะไรอย่างเงี้ยก็คืออันนี้เป็นการวัดจากทัศนคติของ
ค่ะ อืม
นายจ้างในประเทศนั้นๆ
ค่ะ
ก็คือเขาก็บอกว่า ก็คือมันบ่งบอกว่ายังไม่ค่อยพอใจกับระบบการศึกษาของประเทศตัวเองเท่าไหร่
ค่ะทีนี้อาจจะต้องผ่างบนะคะถ้าในเมื่องบเยอะแล้วผลสัมฤทธิ์ยังไม่ดีนะคะอย่าง 500,000 กว่าล้านบาทของปีนี้หรือว่าถ้าเป็น 100% จากงบประมาณด้านการศึกษา
ครับผม
แบ่งเป็นอะไรบ้างคะในการผ่าเข้าไปคือไปถึงโรงเรียนเท่าไหร่ไปเป็นเงินเดือนครูเท่าไหร่หรือว่าไปถึงตัวนักเรียนจริงๆเท่าไหร่
โอเคก็คือจริงๆเนี่ยแม้ว่าจะดูเหมือนงบประมาณกระทรวงศึกษา
ดูเยอะค่ะ
มีเยอะนะครับประมาณ 4-5 แสนล้านแต่ว่าประมาณ
ค่ะ
70% กว่าเนี่ยจะเป็นเรื่องของเงินเดือนครูและบุคลากรใช่ครับเพราะว่า
ไปแล้ว 70% ค่ะ
มีบุคลากรทางการศึกษาเยอะมากในประเทศไทยแล้วก็
ค่ะ
อีกสักประมาณสัก 10-15% ก็จะไปเรื่องของงบของ
ค่ะ
งบประจำเรื่องของการสาธารณูปโภคต่างๆอาคารสถานที่โรงเรียนงบประจำงบดำเนินการในโรงเรียน
ค่ะ อืม
คือไปถึงนักเรียน
ค่ะ
ที่ในลักษณะที่เรียกว่างบต่อหัวหรือว่า
ค่ะ
งบเงินอุดหนุนเนี่ยก็ประมาณแค่ประมาณ 14-15%
14-15% ถ้าคิดเป็นง่ายๆให้คุณผู้ชมเข้าใจนะคะเงิน100
ใช่
บาทถึงนักเรียนกี่บาทคะอาจารย์
แต่ว่าคือประมาณ 14-15 บาทแต่ว่าเพียงแต่ว่า
ค่ะ
14-15 บาทนี่มันก็ไม่ได้เป็นที่ลงไปที่การเรียนโดยตรงด้วยซ้ำไป
ค่ะ
คือเคยมีคนวิจัยว่าเงินที่ไปถึงการพัฒนาการเรียนการสอนจริงๆเนี่ยจาก 100 บาทเนี่ยอาจจะมีประมาณแค่
ค่ะ
4-5 บาทเท่านั้นเอง
4-5 บาทจาก 100 บาทนะคะดังนั้นอันนี้โดยตรงก็คือเป็นเรื่องของการบริหารจัดการงบให้ต้องมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ
ใช่ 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 ใช่ใช่
คือบางฝ่ายมองว่าอาจจะมีผลมาจากตัวผู้สอนหรือเปล่าที่อาจจะทำให้ผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาออกมายังไม่ดีมากนักนะคะบุคลากรที่สำคัญแม่พิมพ์ของชาติเรา เงินเดือนน้อยไปหรือเปล่าหรือว่าแรงจูงใจในการสอนน้อยไปหรือเปล่านี่เราก็เลยโชว์ให้เห็นเลยนะคะว่าเงินเดือนของครูเนี่ยจริงๆแล้วก็ไม่น้อยใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ครับก็เพิ่มขึ้นในช่วง10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเงินเดือนครูเขาจะเพิ่มขึ้นเยอะมากเทียบกับข้าราชการอื่นหรือว่าเทียบกับอาชีพอื่นก็คือเราก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ อืม
ครูมีเงินเดือนน้อยอีกต่อไป
ค่ะ
เพียงแต่ว่าอาจจะมีเรื่องของ ผลผูกโยงของเงินเดือนครูเนี่ย
ค่ะ
หรือว่าเงินวิทยาฐานะเนี่ยคือจะไม่ได้ผูกโยงกับผลสัมฤทธิ์ของนักเรียนโดยตรงมากนักจะเป็นเรื่อง
ค่ะไม่ว่าจะเป็นเงินเดือนครูที่จะขึ้นหรือว่าเรื่องของงบประมาณที่โรงเรียนจะได้รับการจัดสรรคือ จะไม่ได้ผูกโยงว่าเด็กต้องเก่งหรือเปล่าเด็กต้องสอบผ่านไหมไม่ผูกโยงกับผลสัมฤทธิ์
อ่า ผูกโยงน้อยน้อยมากประมาณแค่ประมาณ10%หรือน้อยกว่า
ค่ะ ค่ะซึ่ง
อย่างเงินเดือนครูเนี่ยหรือวิทยาฐานะเนี่ยเขาจะมาจากการทำผลงานทางวิชาการของครูมากกว่า
ค่ะ ค่ะ
ก็ส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นงานเอกสาร
ดังนั้นก็เน้นทำผลงาน
ครับผมก็คืออาจจะโดยทางทฤษฎีเนี่ยเขาก็คิดว่าการที่ครูมีผลงานทางวิชาการหรือสามารถทำวิจัยได้เนี่ยก็จะเป็นการช่วยการพัฒนาการเรียนการสอนแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่างเท่าที่เราไปศึกษาหรือว่าเท่าที่สัมภาษณ์ต่างๆเนี่ยก็จะพบว่าส่วนใหญ่การทำผลงานวิชาการก็มักจะเป็นเรื่องของการทำเอกสาร
ค่ะ อืม
เป็นหลักมากกว่า
ก็ไม่ได้ concentrate ไปที่การสอน
บางครั้งอาจจะเบียดบังเวลา การสอนของครูด้วยซ้ำไป
ค่ะ
หรือแม้แต่การประเมินผลของสถาบันการศึกษา
ค่ะ
โดยองค์กรข้างนอกเข้ามาเนี่ย
ไปประเมินผลทีหนึ่ง
ครูก็ต้องใช้เวลาอย่างน้อยโรงเรียนเนี่ยประมาณ1อาทิตย์ที่ต้องนั่งทำบอร์ดหรือว่าเตรียมเอกสารเตรียมแฟ้มงานเพื่อเสนอให้ผู้ประเมิน
ค่ะ คือก็แทบจะไม่ได้สอนกันเลยในอาทิตย์นั้นต้องเตรียมเสนอผลงานทำนองนี้ใช่ไหมคะ
ประมาณใช่ใช่ใช่ทำนองนั้นก็
นี่ก็เป็น
มันก็จะไม่ได้มีผลกับการเรียนการสอนหรือว่าคุณภาพเด็กโดยตรงเท่าไหร่นัก
ค่ะผลสัมฤทธิ์ก็เลยจะเป็นอย่างที่ทางอาจารย์ภูมิศรัณย์บอกนี่แหละค่ะว่าไม่ว่าจะเป็นจากของ TIMSS นะคะหรือว่าของ PISA ที่ วัดมาตรฐานวิชาการทางคณิตศาสตร์และก็วิทยาศาสตร์ทั้งในแง่ของวิชาการและก็ของการนำไปใช้ของเราก็จะมีเกณฑ์ที่ต่ำกว่ามาตรฐานค่อนข้างเยอะนะคะ
ใช่ครับอย่างของทีมเนี่ยก็คือวัดวิชาคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์
ค่ะ ค่ะ
นะครับการอ่านก็คือโดยเด็กที่ต่ำกว่ามาตรฐาน คือโดยเฉลี่ยของทั่วโลกเนี่ยมีอยู่ที่ประมาณ 52% แต่ประเทศ
ค่ะ คืออันนี้ไม่ใช่เราคะแนนเยอะนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่เราคะแนนเยอะนะคะคือเฉลี่ยทุกประเทศเนี่ยอยู่ที่52
ใช่คะแนนเด็กเด็กในกลุ่มที่ได้คะแนนน้อยเด็กในกลุ่มที่ผลสัมฤทธิ์ต่ำเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
52%แต่ว่าไทยนี่มีถึง74%
ค่ะ อ๋อเราก็ต่ำกว่ามาตรฐาน 74% มากกว่าค่าเฉลี่ย
ใช่ใช่ครับหรือว่าอย่างพิซซ่าเนี่ยที่
ค่ะ ค่ะ
คนพูดถึงกันเยอะเรื่องของระบบการทดสอบที่เขาพยายามที่จะให้โรงเรียนสวท
ค่ะ ค่ะ
ฝึกฝนทำข้อสอบในแนวทางพิซซ่า
คือยังไงคะ
ก็คือเป็นพิซซ่าเป็นการสอบนักเรียนอายุ 15 ปี
ค่ะ ค่ะ
โดยเน้นการประยุกต์เอาความรู้ในทาง
ทฤษฎี
วิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์อะไรเงี้ยไปใช้ในชีวิตประจำวันคือจะไม่ได้ผูกโยงกับหลักสูตรของประเทศใดประเทศหนึ่ง
ไปใช้ ค่ะ ค่ะ
ก็คือของประเทศไทยเนี่ย ในนักศึกษาในระดับนักเรียนที่อยู่ในระดับต่ำเนี่ยมีถึง 43% ในขณะที่ค่าเฉลี่ย
ค่ะ ค่ะ
OECD นี่แค่ 19%เท่านั้นเอง
แล้วรวมไปถึง
รวมไปถึงทั้งวิชาการอ่านการคณิตศาสตร์หรือว่าวิทยาศาสตร์ก็จะเป็นลักษณะเดียวกัน
คณิตศาสตร์ ค่ะ อืม
ก็คือค่อนข้างที่จะน่าเป็นห่วงเพราะว่าอย่างพิซซ่าเนี่ยเขาก็ถือว่าเป็น
ค่ะ
ประเทศที่จะสามารถเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจหรือว่าจะมีความก้าวหน้าในศตวรรษที่ 21 เนี่ยก็คือบุคลากรหรือว่าประชากรเขาน่าจะมีความพร้อมในเรื่องของเป็นมาตรวัดอย่างหนึ่งในเรื่องของโลกในการทำงานจริงๆ
เป็นมาตรวัดอย่างหนึ่ง ค่ะ ค่ะดังนั้นนะคะเท่าที่อาจารย์ได้ศึกษาวิจัยแล้วเราก็เห็นเบื้องต้นไปนะคะกับความน่ากังวลใจหลายอย่างเรื่องของการศึกษาไทยนะคะจากการจัดสรรงบประมาณตรงนี้ละค่ะเท่าที่เราได้เห็นก็มากพอสมควรนะคะมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมกับการ บริหารจัดการงบประมาณของกระทรวงศึกษาธิการและก็ของทางการด้วยนะคะ
ครับก็จริงๆเนี่ยเรื่องของงบประมาณเราก็ได้ทำวิจัยมาพอสมควรแล้วก็แม้ได้ทำเสนอไปที่กระทรวงศึกษาที่สพฐ.ด้วยซ้ำไปแล้วจริงๆก็มีหลายหน่วยงานที่ทำเรื่องนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นธนาคารโลก
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าทางสสค.ก็คือหน่วยงานที่เป็นหน่วยวิจัยทางการศึกษา
ค่ะ
ก็คือโดยส่วนใหญ่เนี่ยโดยเกือบทุกองค์กรวิจัยเนี่ยเขาก็จะมีความเห็นตรงกันว่าการบริหารจัดการงบประมาณที่เป็นในลักษณะปัจจุบันเนี่ยมันไม่น่าจะเป็นหนทางที่ถูกต้องหรือว่าหนทางที่จะทำให้
ค่ะ
เกิดประสิทธิภาพทางการศึกษา
ค่ะ
อย่างที่ควรจะเป็นคือถ้าเกิดเราไม่ปรับเปลี่ยนเนี่ยมันก็คงช่วยอะไรไม่ได้มากนัก ก็คือโดยหลักการเนี่ยเราควรจะต้องเปลี่ยน
ค่ะ
เรื่องของการจัดสรรงบประมาณไปอาจจะไปที่พื้นที่หรือว่าที่โรงเรียนให้เขามีความอิสระในการบริหารจัดการมากขึ้น
ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อาจจะกระจายงบประมาณจากส่วนกลางไปอยู่ที่ส่วนภูมิภาคหรือว่าส่วนโรงเรียนโดยตรงน่าจะดีกว่าให้เขาเป็นผู้บริหารจัดการเองแล้วก็
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ต้องเพิ่มในลักษณะที่เรียกว่าเป็นเรื่องของความรับผิดชอบหรือว่า accountability ลงไปด้วยก็คือให้การบริหารจัดการงบประมาณหรือว่าการเรียนการสอนผลผูกโยงความเจริญก้าวหน้าของอาชีพครูเนี่ยจะต้องผูกโยงกับผลสัมฤทธิ์ของนักเรียน
ค่ะ ได้ค่ะ
ผลสัมฤทธิ์หรือว่าการเรียนการคุณภาพของการเรียนของนักเรียนจะต้องผูกโยงกับ เรื่องของวิทยาฐานะหรือว่างบประมาณที่ลงไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นคำแนะนำนะคะแล้วก็เป็นการตั้งข้อสังเกตนะคะเรื่องของปริมาณตอนนี้ไม่ใช่ปัญหาปัญหาคือเรื่องของการ
ไม่ใช่ ต้อง
บริหารจัดการอย่างมีคุณภาพแล้วก็อาจจะต้องทุ่มเทลงไปที่ตัวของโรงเรียนหรือว่าตัวของท้องถิ่นโดยเฉพาะนะคะแล้วก็
ใช่ แล้วก็ อาจจะต้องพูดถึงเรื่องของสูตรการจัดสรรงบประมาณที่จะต้อง
ค่ะ
คือณปัจจุบันเนี่ยนักเรียนต่อหัวทุกคนจะได้รับเท่ากัน
ค่ะ
ก็คือมันก็จะเกิดความได้เปรียบเสียเปรียบเช่นนักเรียนในเมืองก็จะได้เปรียบมากกว่านักเรียนในชนบทเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องมีการจัดสรรสูตรการจัดสรรงบประมาณแบบใหม่ก็คือโรงเรียนที่ด้อยโอกาสโรงเรียนที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลพ่อแม่ผู้ปกครองมีฐานะยากจนก็น่าจะได้รับการอุดหนุนมากกว่านักเรียนที่มีฐานะดีอยู่แล้วหรือว่านักเรียนในเมืองเพื่อทำให้เกิดความเป็นธรรมในสังคมมากขึ้น
ต้อง แบ่ง ค่ะ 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 ค่ะเรื่องรายละเอียดของการปฏิรูปการศึกษามากมายนะคะเรายกกันมาเพียงแค่ส่วนหนึ่งเรื่องของการจัดสรรงบประมาณอย่างมีประสิทธิภาพจุดนี้น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งเลยนะคะวันนี้ขอบพระคุณดร.ภูมิศรัณย์ที่ร่วมพูดคุยให้ความเห็นในรายการนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เราพักกันก่อนสักครู่นะคะช่วงหน้าไป Zoom in กันที่หมายข่าวสำคัญนะคะของเราเช้าวันนี้ที่ Now 26 ค่ะ